งานเยอะไม่รู้จะทำอะไรก่อนดีใช่ป่ะ อยากจะมีเวลาสัก 48 ชั่วโมง อยากจะมีสัก100มือพันมือใช่ป่ะ วันนี้นะคะครูเนยเอาสูตรโกงเวลามาฝากพวกเรากันด้วยการจดบันทึกค่ะ อย่างแรกหยิบสมุดปากกาขึ้นมานะคะ แล้วเขียนตามนี้เลยค่ะ ข้อที่1นะคะ ให้เรา list สิ่งที่เราคิดได้เนี่ยออกมาในหัวของเราค่ะ เราต้องแบบว่าเคลียร์ขยะของเราก่อนว่าเราคิดอะไรอยู่ เราอยากจะทำอะไร เรามีโปรเจกต์อะไรบ้างนะคะ กองออกมาค่ะ เขียนทุกอย่างกองออกมา หลังจากที่เราได้ทุกอย่างกองออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราแบ่งตะกร้าออกมาเป็น3ใบค่ะ อันแรกคือให้เราแยกออกมาว่าสิ่งไหนคือสิ่งที่คุณทำอยู่ อันที่2สิ่งไหนที่คุณอยากจะทำ และอันที่3สิ่งไหนที่คุณต้องทำ โอเคไหม ทำอยู่ อยากทำ และต้องทำค่ะ หลังจากที่เราได้ list มาแล้ว เรามาแบ่งประเภทเป็น3ตะกร้านี้แล้วนะคะ ให้เรานั่งไล่อ่านดูค่ะ และใช้สูตรการแบ่งน้ำหนักดูว่า สิ่งนี้มันสำคัญกับฉัน และมันจำเป็นกับฉันไหม สิ่งเนี้ยมันสำคัญกับคุณและมันนำพาคุณไปสู่เป้าหมายไหม มันจำเป็นไหม มันต้องใช่ฉันคนเดียวเท่านั้นที่ต้องทำสิ่งนี้ไหม ถ้า yes ถ้าใช่ไปต่อค่ะ จงลงมือทำสิ่งนั้น จัดการเวลาตัวเองและโฟกัสทำในสิ่งที่สำคัญกับจำเป็นนะคะ แต่สำหรับสิ่งไหนที่สำคัญแต่อาจจะคุณไม่จำเป็นต้องทำก็ได้ คนอื่นไปทำแทนได้ อันนี้คุณก็ต้อง delegate หรือมอบหมายงานค่ะ และอีกอย่างหนึ่งคือ ถ้าเรื่องนั้นมันไม่สำคัญกับคุณเลย และมันไม่จำเป็นที่คุณจะต้องทำด้วยตัวเอง คุณก็ delete มันไป ปิดจ็อบจบงานนั้นไปได้เลย เพียงเท่านี้นะคะ คุณก็จะได้มีเวลากลับคืนมาแบบอย่างน้อยที่สุดเลยนะ 10 เท่า และนี่คือสูตรโกงเวลาที่คุณเนยใช้นะคะทำให้เราเห็นภาพและขโมยเวลามาได้แบบเยอะมากเลย ใครที่ฟังคลิปนี้แล้วรู้สึกเห็นภาพ พิมพ์มาบอกได้ไหมคะว่าโคตรเห็นภาพเลย